อยู่เมืองไทยไป
บรรยากาศตกมาแล้วทั้งคืน รถขาวจานพานแล้วบาทที่นี่เอ้ย ไฟคริสต์มาสก็ประดับประดาแล้วนะจ๊ะ ขาวจานพานบ่บาน ปวด ทั้งคืนเลย มื้ออื่นนี่อีกติ บรรยากาศ ฝนตกแดดออก หิมะจะตก ก็ต้องพาน้องหมาออกด้วยพี่น้อง พาไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็เข้าบ้าน
โอ้ยเหี้ย
เหี่ยวใส่ลูกบอลเจ้าของมาเนี่ย โอ้ยเหี่ยวใส่ลูกบอลเจ้าของ
เอามึงโดนแล้วมึงสิเอาว่าลูกบอลมึงอะ
เหี่ยวใส่ลูกบอลเจ้าของไป
เอีย
ก็ยังว่ามันปวดเหี่ยวก็ยังว่า
โอ้มันสามารถเฮ็ดเป็นลูกบอลได้
ย่านรถ เดี๋ยวมาเดินพาน้องหมามาเหี่ยว
เอาเดินไปหมู่
มาขี่มาเหี่ยวเอาเสียงอีหยังมันตื่นเสียงหยัง ตื่นเสียงอีหยังมันนั่น
กูบ่โยน เฝ้าเร็วๆ
บ่ยาเอ้ยบ่เด้อบ่อันนั้น ทอบ่เล่นอันนี้ พามาขี่มาเหี่ยวบ่ได้พามาเล่น
อย่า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 
พันขาเอื่อยมึง
เอาเอาเอาพันตัว
มึงไหนพี่น้อง
พันตัวมาดิ
ตกมานะ ขาจานพานแล้วนะจ๊ะ
เอาเป็นดิ
บรรยากาศ บรรยากาศยามค่ำคืน บรรยากาศยามค่ำคืนจักทุ่มว่าสิสามทุ่มได้เด้เนาะ ใกล้จะสามทุ่มแล้วนะจ๊ะนี่ ทุกคนก็ประดับประดาไฟคริสต์มาสกันแล้ว
เอาไว้ อย่ามาสิขี่ เอาเดินมาเลย ดมเข้าไป ดม
ลีลาว่ะอาลีมึงนี่ เอา สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะจ๊ะเด้อสวัสดี และยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
แม่ แม่
บรรยากาศติดลบแล้ว มาช้า
อยู่ใน
ปีนี้หิมะมาช้านะคะ
อยู่ในเรือนอุ่นๆดีกว่าออกมาหนาว
สวัสดีไหมสวัสดีจ้า
บัดนี้บ่ไหวแล้วหนาว
สวัสดีว่าไว้แล้วหนาว
โอ้โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ติดลบแล้วนะคะบรรยากาศติดลบแล้ว ปีนี้ถือว่ามาช้ามาก ดีมีหิมะมันก็ขาวงามนะคะ มีหิมะเขาก็จะสว่างไสว ไม่มีหิมะมันก็จะมืดนะคะ มันก็ประดับไฟคริสต์มาสในบ้าน มักไม่หิมะค่ะมักให้มีหิมะมันจะงามจะขาวจะบ่มืด เราก็เดินกลับแล้วพี่น้องมันหนาว ถ้าเพิ่นมาเหี่ยวก็ก็สิกลับ
หาหมอน สิเกียเงาเลยเหรอ บ่ต้องเหลียวเบิ่ง
ไปกู อาลีชอบบอเล่น อินเตอเรียกะ แต่คัน บ่เล่นมันหนาวแล้วมื้ออื่นจังเล่น โอเคนะสั้นๆขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าหนาวด้วยพี่น้องหนาว เบิ่งเราโดด มาช้าแต่ว่าถ้ามาแล้วก็หนาวเลย <coughs> หนาวเย็น ดูตกมา แป๊บเดียว แล้วก็ประดับตรง ปอของเราด้วย ต้นแอปเปิลเรา ตอบแต่แต่เล่นอย่างเดียว <coughs> ไปละ ผู้น่ะจอบเล่นอย่างเดียว